สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เผอิญมีเรื่องสนุกสนุกนะคะไปนั่งคุยกับพี่ผู้ชายหลายคนที่ ในกลุ่มเขาก็เล่ากันนะคะว่าเนี่ยหมอทำรายการอย่างเงี้ยอยากให้หมอเอามาสอนผู้หญิงหน่อยว่าความจริงเนี่ย 90% ของผู้ชายเนี่ยนะคะเวลามันต้องการอะไร มันจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะได้สิ่งนั้นมาโดยไม่คำนึงถึง ข้อดีหรือข้อเสียหรือการที่จะไปเป็นโทษกับใครนะคะนี่คือผู้ชายในกลุ่มเนี่ยคุยกันอย่างขนาดนี้แสดงว่าเขารู้กันเองว่า ด้วยเวลาผู้ชายมันต้องการอะไรเนี่ยมันทำทุกวิธีทางเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมาโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงมันรู้ว่าจะทำอยากจะกินคุณเนี่ยมันจะทำทุกวิถีทางที่จะ หลอกล่อให้คุณอยู่ในภวังค์ที่เขาสร้างเอาไว้นะคะเอาเป็นว่าอย่างที่หมอเคยเล่าไปแล้วว่าเวลาผู้ชายตกหลุมรักกับผู้หญิงตกหลุมรักจะไม่เหมือนกันนะคะผู้ชายเนี่ยเวลาตกหลุมรักจะใช้ฮอร์โมนเพศนะคะฮอร์โมนเพศเนี่ยเป็น มันจะถูก drive ด้วยเทสโทสเตอโรน ตัวเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายสับสนระหว่างรักกับหลงนะคะซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า lust ซึ่งแปลว่า โอ้โหกระสันกระสันอยากจะปลดปล่อยนะคะเพราะฉะนั้นคือตรงจุดนี้เองเนี่ย ในช่วงเวลานี้เป็นช่วง magic ของผู้หญิง magic ก็คือหมายความว่า คุณไม่ต้องไปเกรงใจ กับผู้ชายที่มากับคุณในลักษณะนี้เลยนะคะอันนี้ขอเตือนเอาไว้ ในลักษณะที่เตือนผู้หญิงด้วยกันนะคะว่าคุณคือผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาหาคุณ แล้วชวนคุณคุยหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณไม่ชอบ คุณปฏิเสธเลยเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาในการระยะยาวต่อมาว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณ มีการ สมยอมกันไปแล้วนะคะซึ่งลักษณะตรงนี้เองเนี่ยเมื่อฮอร์โมนเพศมัน peak ถึงจุด surge แล้วมันได้รับการปลดปล่อยปุ๊บแปลว่าหลังจากนั้น ภาวะที่คุณเคยถูกทำให้เป็นมายาที่ผู้ชายล่อลวงอะไรหลายๆอย่างที่จะสร้างภาวะโรแมนติกหรือในหนังอะไรเงี้ยนะคะไม่มีอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นณจุดนี้เองที่ช่วงเวลาที่เขาให้เราศึกษาของการศึกษา ความสัมพันธ์เนี่ยเขาถึงให้ใช้เวลาที่นานนานพอที่จะรู้ว่าคนคนนี้พอที่จะไปกับคุณได้ไหมถ้าไปได้มันก็ จะเป็นความรักที่ไม่ต้องใช้ความพยายามนะคะถ้าเมื่อไรก็ตามที่มันต้องใช้ความพยายามแปลว่ามันไม่ใช่ความรักนะคะอันนี้ก็เตือนเอาไว้ให้สาวๆเพื่อที่จะได้รู้ว่าจุดที่คุณจะต้องจับจุดให้ได้ว่า ผู้ชายหลอกผู้หญิงยังไง ตรงนี้คือเขาไม่รู้หรอกว่าเขามาหลอกคุณ แต่จุดที่เขาเกิดภาวะที่เวลา lust เนี่ยเขาทำทุกอย่าง 90% ทำทุกอย่างที่จะได้กินคุณ แต่ว่าอันนี้อยู่ที่ความฉลาดของผู้หญิงแล้วว่า คุณจะช่วงเวลานี้จะทำให้มันอยู่ได้นานที่สุดเท่าไหร่นะคะ ซึ่งในตรงนี้เองเนี่ยก็มีสอนไว้ใน cbt กับ Rewind ซึ่งตรงนี้ถ้าสมมุติว่าคุณสามารถที่จะเข้าใจ พฤติกรรมของเพศชาย มันก็ไม่ต่างอะไรกับ Animal เท่าไหร่ แต่เพราะมนุษย์มีสติสัมปชัญญะแล้วก็มีการรู้ผิดชอบชั่วดี ถ้ามนุษย์ไม่รู้จักตรงนี้ เราก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ Animal นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเอาไปศึกษาแล้วดูเราจะผู้หญิงจะต้องเป็นคนคุมเกม ในเรื่องครอบครัว เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่จะ drive ครอบครัว เด็กเด็กรุ่นใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ย คุณจะต้องพยายามให้เกิดการเลี้ยงดูระหว่างพ่อกับแม่ให้ได้ไม่ใช่ผู้หญิงจะต้องทำหน้าที่เลี้ยงลูก เพราะว่าเด็กที่โตมาโดยการที่แม่เลี้ยงคนเดียวเนี่ย มันก็จะมีภาวะที่ขาดบางอย่าง หรือโตมากับพ่อเลี้ยงคนเดียวมันก็จะขาดบางอย่าง เพราะฉะนั้นอยากให้คุณทำครอบครัวให้มันมีประสิทธิภาพ เพื่อเราจะสร้าง generation ใหม่ให้ มีการพัฒนาเกิดขึ้นไป วันนี้ก็เป็นหัวข้อสนุกๆนะคะ สั้นหน่อยแต่ก็อยากให้ทุกคนได้รับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ